สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อคุณกำลังนั่งอยู่ในใจของใครนะคะ มาดูกันซิว่าคุณนั่งอยู่ในใจของใคร คนที่คุณคิดเอาไว้หรือเปล่า มาดูกันนะคะ ขอดูลักษณะของคนคนนั้นหน่อย คุณกำลังนั่งอยู่ในใจของใคร Knight of Swords The Chariot ดูเป็นวัยรุ่นเลือดร้อน ดูเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนนะคะ ดูเป็นคนแบบ เป็นคนพร้อมบวก มีพลังงานบวกบวก แต่เป็นพลังงานที่แบบพร้อมบวก <laughs> พร้อมบวกกับคนอื่นๆ พร้อมไฟตลอดเวลา Four of Wands Seven of Swords Nine of Cups Five of Swords Two of Wands Five of Pentacles เป็นคนทางไกล เป็นคนสู้ชีวิต <laughs> คือเขาอ่ะ อืม คนคนนี้นะ มีความมั่นใจในตัวเองแบบแปลกๆ คือตัวเขาอ่ะ ผู้อ่านมองว่าตัวเขาตอนนี้นะ ก็ยังไม่ได้แบบว่า ยังไม่ได้พร้อม ยังไม่ได้แบบมีครบอะไรทุกอย่างมากมาย แต่ แต่ดูเขาแบบ ดูพราวในตัวเองอ่ะ เขาดูภูมิใจ ดูแบบ เหมือนมั่นหน้ามั่นโหนกอ่ะ <laughs> คือมั่นใจเกินเบอร์ด้วยซ้ำ แบบ ตอนนี้เขาอาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินด้วย ด้วยซ้ำนะคะ แต่เขากลับมี เอ่อ ทำตัวชิวๆอ่ะ เขาดูแบบไม่ได้ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เหมือนแบบ เสียงน้องหมาเห่าขอโทษนะคะ เสียงเข้าคลิปหรือเปล่าเนี่ย คือเขาอะว่ามองว่าตัวเขาตอนนี้มีปัญหามากมายเลย มีปัญหารอบด้าน คนคนนี้นะคะ คนที่คุณไปนั่งอยู่ในใจเขาเนี่ย มีปัญหารอบด้าน แต่ว่าเขากลับมีความชิล คือเขาไม่สนใจปัญหาอะไรมากมายอะ แล้วเขาก็เหมือนแบบ มีปัญหาเหรอ โอ๊ย สบายมาก จัดการได้อยู่แล้ว เป็นคนประมาณนั้นอะ เป็นคนแบบพร้อมลุย เป็นคนที่ไม่กลัว เป็นคนที่ไม่ได้ ว่ามีความรู้สึกเหมือนเขามีความคิดแบบเด็กๆอะ ยังไม่โต ความคิดเขายังไม่โต เป็นผู้ใหญ่ ยังไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์ ยังไม่มีความมั่นคงทางความคิด ยังไม่ได้แบบถึงขั้นที่แบบวางแผนอนาคตว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรแบบเนี้ย แต่เขาก็แบบมีความมุ่งมั่น มีความฝันนะ มีความฝันว่าแบบ คือเขา เขามั่นใจในตัวเองอะว่าวันหนึ่งเขาจะต้องแบบประสบความสำเร็จ วันหนึ่งเขาจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ วันหนึ่งเขาจะต้องเป็น เอ่อ หัวหน้า เป็นเจ้าคนนายคนอะไรแบบเนี้ย แต่ แต่เขาในตอนนี้เขากลับแบบชิล ไม่ได้แบบวางแผนเป็นสเต็ป หนึ่ง สอง สาม ออกจะเป็นคนใจร้อนมุทะลุ เหมือนแบบกล้าได้กล้าเสีย อะไรแบบเนี้ย แล้วชอบทำอะไรที่แบบไม่เป็นไปตามเกมอะค่ะ ไม่ชอบทำอะไรแบบเล่นไปตามเกม เป็นไปตามสเต็ป หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ย ไม่ แต่เขาจะเป็นคนที่ชอบพลิกแพลง ชอบ เอ่อ ชอบแบบเล่นนอกเล่นในอะ แบบแอบทำอะไรลับหลังคนอื่น หรือทำอะไรที่แบบไม่โปร่งใสอะ เพื่อที่จะเอาชนะเขาสามารถทำได้ทุกอย่าง เออ คนคนนี้ และเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณด้วยนะคะ อยู่ไกลหรืออาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้เหมือนกัน มีความรู้สึกถึง energy ของความยังไม่โต ยังเป็นเด็ก คือถ้า ถ้าสมมุติว่าอายุเขาไม่เด็กแล้วอะ แต่เขาก็ยังมีความคิดแบบเด็กๆ คนคนนี้นะคะ ยังแบบความคิดยังไม่โตมาก ความคิดแบบดู ดูไม่มีความหนักแน่นมั่นคง แต่จะเป็นแนวแบบใจร้อน เป็นแบบแรงใส่กับทุกคนทุกเรื่องอะไรแบบเนี้ย อืม ทีนี้ เดี๋ยวนะ แล้ว ลัคนาราศีของเขา ก็ที่ปรากฏขึ้นมาชัดๆ ก็จะมีชาริออต ที่เป็นราศี กรกฎนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกถึงธาตุลม ธาตุลม ธาตุไฟได้ไหม ธาตุลมหลักๆเลยเป็นธาตุลม ธาตุลมก็ เอ่อ เมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำ ก็จะเป็นกรกฎเนี่ยแหละ ธาตุน้ำ รู้สึกถึงกรกฎอย่างเดียว แล้วก็ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู อืม เพราะความ เขามีความแบบ มี มี มีธาตุไฟในตัวค่อนข้างสูงเหมือนกัน ด้วยความที่แบบเลือดร้อน อารมณ์ร้อน จะเป็นด้วยอายุวัยวุฒิ หรือเป็นด้วยความคิดนิสัยส่วนตัวของเขา อันนี้ก็ไม่แน่ใจหรืออาจจะทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบชอบเอาชนะ ไม่ ไม่ยอมคน เป็นคนดื้อ เป็นคนหัวร้อน เป็นคนแบบ ถ้าจะเอาชนะคนอื่นอะ ทำอะไรก็ได้ เล่นตุกติกอะไรก็ได้ ก็จะทำเพื่อให้ชนะ ทีนี้ขอดูความสัมพันธ์ของเขากับคุณหน่อย เขาเป็นอะไรกับคุณ Two of Wands Seven of Cups Six of Cups <laughs> The Tower มี energy ของความเป็นคนเก่านะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า เพื่อนตั้งแต่สมัยวัยเด็ก หรือว่า เป็น เป็นเพื่อนเก่าของคุณ เป็นแฟนเก่าของคุณ เป็นคนรักเก่า เป็นคนคุยเก่า เป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน อาจจะเคยมีความสัมพันธ์มาก่อน แล้วเลิกลากันไป ตอนนี้เป็นคนเก่ากัน แล้วก็หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยยังเด็ก หรืออาจจะเป็นคนที่มีช่วงอายุที่แตกต่างจากคุณ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณ อาจจะเด็กกว่ามาก มีความแตกต่างทางเรื่องของอายุนะคะ อย่างที่บอกว่าคนคนนี้มีความเด็ก มีความ มีความคิดความอ่านที่ยังเป็นแบบ เด็กอยู่อะ แล้วก็ อืม ดูเหมือนตอนนี้ไม่ได้ in relationship กันน่ะ คือยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้มีสถานะอะไรที่ชัดเจนอะ มีความแบบเป็นคนเก่า ถ้ากลับมาแล้วก็อยู่ในช่วงที่แบบกำลังคุยคุยกันอยู่ แค่คุยคุย แค่แบบ เริ่มดีลอะไรแบบเนี้ย <laughs> เริ่มคุยเริ่มดีลกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไม่ได้แบบตกลงคบหากันแบบจริงจัง ยังไม่ถึงขั้นนั้น อืม แต่แต่คุณน่ะไปนั่งอยู่ในใจเขาแล้ว ก็คือ ระวังนะ คนคนนี้ อย่างที่บอก ถ้าเขาอยากได้อะไรแล้วเขาต้องได้ เขาจะแบบ เขาจะพยายามทำทุกวิถีทางอะ แบบ ทั้งโปร่งใสและไม่โปร่งใส ถ้าเขาอยากได้คุณเขาก็จะแบบ เออ ทำทุกอย่างไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ด้วยกลก็เอาด้วยมนต์คาถาอะไรประมาณนั้นอะ <laughs> คือเขาไม่ยอมง่ายๆอะนะคะ อืม แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ Four of Wands ว้าว Ten of Cups เขาจริงจังกับคุณมากเลยอะ เขารักคุณก็อย่างตามคลิปเนี่ยแหละนะคะ ตามหัวข้อเนี่ย ว่าคุณน่ะไปนั่งอยู่ในใจของเขา เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าเขาต้องรักคุณเนี่ยชัดเจนนะคะ แล้วเขาก็ตัดสินใจเด็ดขาดเราด้วยว่า คุณเนี่ยแหละ อืม คือคนที่จะมาเป็นครอบครัวของเขา เป็นสามีเป็นภรรยาของเขาอะไรแบบเนี้ย ตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจเอง พูดเองเออเอง คิดเอง ตัดสินใจเองคนเดียว ไม่ต้องถามใครด้วย Ace of Pentacles ชัดเจนค่ะว่าคุณคือหนึ่งเดียวในใจแล้วเขาก็ จ้องคุณเอาไว้แล้วอะเหมือนแบบ จ้องตะครุบเหยื่อ ยังไงก็คนนี้ไม่ผิดโผแน่นอนชัวร์หมายถึงความคิดของเขานะ ความคิดของเขาว่าคุณเนี่ยแหละ คือคนนี้แหละ ชัวร์แหละ จะเอาคนนี้ แล้วต้องได้ด้วย เออ นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนคนนั้น คือถ้า ถ้าเขายังไม่เข้ามา เดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาแหละนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้ ยังไม่เจอเขาตอนนี้ถ้าคุณยังไม่ได้คุยกับคนลักษณะแบบนี้ หรือว่ายังไม่ได้เจอใครลักษณะแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาให้ ให้เล็งๆคนเก่าเอาไว้นะ คนที่มีความสัมพันธ์แบบเก่าๆ หรือไม่ก็จะเป็นคนที่อายุน้อยๆกว่าคุณอะ หรือเป็นคนที่แบบมีความเป็นเด็กในตัวสูงอะ คนลักษณะประมาณนี้นะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ